ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้รับการคัดเลือกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและเสนอชื่อให้กับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือคุณวิทัยรัตนากรนะครับผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เรื่องนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง หลังจากที่มีการคัดเลือกกันอย่างเข้มข้นนะครับในปีนี้สำหรับตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่คนที่ ยี่สิบห้า ของประเทศนะครับที่จะมาทำหน้าที่แทนดร.เศรษฐพุทธนะครับที่จะหมดวาระในวันที่ สามสิบ กันยา ในที่สุดนะครับหลังจากที่ผ่านการคัดเลือกนะครับเหลือสองชื่อก็คือชื่อของ คุณวิทัยรัตนากรนะครับผู้อำนวยการธนาคารออมสินและอีกคนหนึ่งก็คือดร.รุ่งมาริกามาศนะครับซึ่งเป็นรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยสายเสถียรภาพการเงินนะครับ วันนี้นะครับการ ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณพิชัยชุนหาวชิระก็ได้เสนอชื่อนะครับคุณวิทัยรัตนากร ให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับแล้วที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็รับทราบมตินี้นะครับ ก็ถือว่าสามารถที่จะ คัดเลือกผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้เสร็จสิ้นนะครับตามขั้นตอนเหลืออีกขั้นตอนเดียวนะครับก็คือการ ทูลเกล้าชื่อนี้นะครับให้มีพระบรมราชโองการนั้นโปรดเกล้านะครับให้ทำหน้าที่ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโดยจะเริ่มงานในวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ คุณวิทัยนะครับเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินที่มีบทบาทโดดเด่นนะครับตลอดการทำงานห้าปีที่ผ่านมา นอกจากการส่งกำไรเข้ารัฐได้กว่า เก้าหมื่นหกพัน ล้านนะครับ ยังสามารถที่จะปรับโฉมของธนาคารออมสินนะครับให้เป็นโซเชียลแบงก์ซึ่งทุกคนก็รู้นะครับว่าธนาคารออมสินนั้น เข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะครับเข้าไปช่วย เอส เอ็ม อี ช่วยกลายเป็นธนาคารของคนตัวเล็กๆนะครับที่จะสามารถเข้าถึงสินเชื่อนะครับหรือว่าขอความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินของรัฐมีโครงการมากมายนะครับที่เข้ามาช่วยในส่วนนี้นะครับแนวคิดในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายนะครับคุณวิทัยก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับในช่วงที่มีการเปิดวิสัยทัศน์ คนที่เป็นแคนดิเดตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็บอกว่าแนวโน้มของดอกเบี้ยนั้นสามารถที่จะผ่อนคลายลงได้อีกนะครับก็คือว่าสามารถที่จะปรับลดลงนะครับเพราะว่าการปรับลดดอกเบี้ยนั้นก็จะช่วยนะครับในเรื่องของลดต้นทุนของทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชน แนวคิดเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยครับทำให้ หุ้นในสถาบันการเงินนะครับก็มีการปรับตัวลดลงบ้างนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่า ก็จะตรงข้ามกับหุ้นที่จะได้ประโยชน์จากในส่วนของนโยบายการลดดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นการตอบสนองของตลาดนะครับ คุณพิชัยชุนหาวชิระนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็บอกว่าการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาตินั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าทำงานร่วมกันมาตลอดในเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ทำให้พยายามทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตมากขึ้น ตอนนี้นะครับงานที่อยากให้แบงก์ชาตินั้นโดยเฉพาะผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นะครับเข้ามาช่วยดูแลเลยก็คือเรื่องของการช่วยแก้หนี้ประชาชนนะครับโดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนที่ซึ่งของไทยนั้นอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็บอกว่าตนเองนั้นทำงานร่วมกับผู้ว่าแบงก์ชาติได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนปัจจุบันนี้หรือคนที่กำลังจะมาใหม่นะครับก็มีหลายเรื่องที่ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ ส่วนในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับซึ่งเราก็จะเห็นประเด็นตามหน้าสื่อนะครับว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับผู้ว่าแบงก์ชาตินั้นบางทีนั้นต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อของเมืองไทยนั้นกำหนดไว้ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยจะเข้ากรอบนะครับวิธีการที่จะทำให้เงินเฟ้อเข้ากรอบนั้นกระทรวงการคลังก็จะจะชี้นะครับว่าดอกเบี้ยนั้นลดลงได้อีกนะครับส่วนแบงก์ชาตินั้นก็จะบอกว่าต้องดูเรื่องของเสถียรภาพทางด้านการเงินก่อนนะครับว่าลดดอกเบี้ยแล้วมันช่วยเศรษฐกิจได้ขนาดไหนหรือว่าต้องเก็บ อัตราดอกเบี้ยไว้ในยามที่จำเป็นจริงๆนะครับ สำหรับคุณวิทัยนะครับพูดถึงประวัติของท่านนิดหนึ่งแล้วกันนะครับปัจจุบันนั้นอายุห้าสิบสี่ปีนะครับก็จบการศึกษา ระดับปริญญาตรีนะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์นะครับจากนั้นในระดับปริญญาโทนั้นเรียนถึงสามใบด้วยกันนะครับก็จบเศรษฐศาสตร์การเมืองที่จุฬานะครับจบกฎหมายธุรกิจที่จุฬานะครับแล้วก็ เดินทางไปเรียนต่อที่ด้านการเงินนะครับที่มหาลัยเด็กเซลนะครับที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งพอกลับมานะครับก็ได้ทำงานหลากหลายหน้าที่บทบาทนะครับโดยในเรื่องของสถาบันการเงินนั้นนะครับก็เคยเป็นรักษาการ ผู้อำนวยการของธนาคารอิสลามนะครับเป็น เลขาธิการของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบขนะครับก่อนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับแล้วก็มีผลงานโดดเด่นมากทีเดียวนะครับแล้วก็ในในที่ผ่านมานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรที่ภาครัฐนั้นต้องการความช่วยเหลือนะครับก็ธนาคารออมสินก็จะเข้าไปช่วยนะครับสนับสนุนเรื่องของ ซอฟท์โลนนะครับเรื่องของแหล่งเงินกู้ที่เป็นดอกเบี้ยต่ำเพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการกับประชาชนนะครับก็มีการทำงานร่วมกันแต่ตอนนี้นั้นคุณวิทัยนั้นต้องขยับบทบาทขึ้นไปแล้วนะครับไปดูเรื่องของนโยบายการเงินในภาพรวมนะครับก็ผู้ว่าแบงก์ชาตินั้นก็จะอยู่ในคณะกรรมการทุกชุดนะครับของแบงก์ชาตินะครับโดยเฉพาะคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับแล้วก็จะมีบทบาทสำคัญอย่างมากนะครับในกำหนดในการกำหนดทิศทางนโยบายการเงินของประเทศ เดี๋ยวไว้เรามาลองมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่คุณวิทัยเข้าไปรับตำแหน่งแล้วนะครับมีการพูดถึงแนวทางวิสัยทัศน์และนโยบายที่จะทำงานกับตำแหน่ง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นั้นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวคงจะหลังจากรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการก็คงจะมีการแถลงข่าวแล้วก็พูดกับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยเราเอามาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ